นอน เดี๋ยวค้างไว้ก่อน
อืม
โอเค ใส่ สีขาว ดูลายมันด้วยนะ ใจเย็นใจเย็นดูลายก่อน ด้านบนลายด้านบน
ผมใครวะเนี่ย
ผมมึงอะไรพี่นัท โอ้ย สายตาก็ไม่ดี มีแต่คนตาไม่ดีเฮ้ยเดี๋ยว ผมไข่วะเนี่ย อ่ะแล้วก็เอาสล็อตตอนนี้มา ใส่ด้านบน อ่ะทีนี้กดให้มันดังกึก กดหัวเอ้ยไม่เดี๋ยวอย่าไปกดกลางแรม <laughs> กดท้ายกดหัวกับกดท้าย กดหัวกับกดท้าย ดังกึกใช่ไหม กดอีกตัวหนึ่งแรมสีแดงอ่ะ แม่งกดสักกลางเลย อ่ะไหนเดี๋ยวพี่เช็คก่อน โอเคนั่นละอ่ะทีนี้ก็ เดี๋ยวต่อสาย อ่ะยกขึ้น ถ้ามันไม่ใช่โมเล็กอ่ะมัน ถ้ามันไม่ใช่สายโมเล็กมันต่อเพียวได้อันนี้จะดีมากๆแต่มันเป็นสายโมเล็ก เอาขึ้น เหลือลง
เอาลงไม่สิหัวมันจะยังไง หัวต่อ ต้องดูที่หัวต่อ
ก็ถ้าเอาขึ้นสายก็จะขึ้นข้างบนถ้าเอาลงสายก็อยู่ข้างล่าง
ใส่ข้างล่างเลย
อ่ะทีนี้ นี่ไง น็อตอีกตัวหนึ่ง
เนี่ย
ถอดออก
นอนลงสิครับ
ไม่ต้องนอนถอดไอ้นี่ออกได้เลยตัวหนึ่ง นี่ ถอดตรงนี้ถอดตรงใต้แรมออกอันหนึ่ง พี่บอกแล้วว่าน็อตมันไม่ครบ ไหนเอาไปไหนละ
ไม่ใช่
มึงเอาไปไหนแล้วพี่นัท
ก็อยู่แถวๆนี้ไม่เห็น
พี่นัท พี่นัทเอาอีกแล้วนะ
เดี๋ยว
พี่นัท โอ้ยเนาะ
นี่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่เอาขันออกหรือยัง
ยัง
เอาขันออกก่อน ขันรูหนึ่งออกไม่ใช่รูนั้นโว้ยรูใต้แรมอ่ะ เอาพอแล้ว แล้วก็ดึงออกมา เอา โอ้พี่นัทเอ้ย ไอ้นั่นก็ เดินวนไปวนมารอเล่นเอเพกอยู่น่ะ ฝนตก
ใช่
มึงตาย มึงตายแน่ อาจารย์ไพฑูรย์ร้องไห้แน่เลย
ไม่ละเกียร์ถือไว้รอเลย เฮ้ย
ไม้แขวนเสื้อในมือมันสั่น
ไม่ไหวเกม
ไม่ไหวมันสั่น โดนจ๊อบเจ็บด่ากันตายแน่เลย
หนังหมา
เออพี่น่าจะโดนแม่งด่าด้วยเนี่ยสอนอะไรให้น้องนะ ทีนี้เอาน็อตรูดจากด้านใน
อืม
ตรงด้านในอ่ะมันจะมีรูตรงนี้รูกลมๆตรงนี้เนี่ยเห็นไหม รูกลมๆตรงเนี้ยกลมๆเนี่ยเห็นปะ
เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างล่างเออแถวนั้นอ่ะจะมีอยู่หนึ่งรูเห็นมีใช่ไหมพี่นัทเอาน็อตตัวเนี้ยนี่เนี่ย
เมื่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอออันนั้นอ่ะเป็น 6ใช่ไหม
เอ๊ะ
น็อต6ป่ะเออตัวนั้นแหละเอาต้องสอดขันด้านใน
ไอ้รูปป่องๆเนี่ย
ใช่ไอ้รูกลมๆตรงนั้นแหละ มึงตายแน่
แล้วในรู
ไม่ใส่จากข้างนอกไม่ได้ต้องใส่จากข้างใน
เนี่ย
เออ
เหี้ย มันใหญ่แบบนี้ โอ้ย นี่นี่ นี่นี่
นี่ตรงนี้นี่
เอาเนี่ย
ก็รูมันอยู่ตรงนั้น พี่ก็บอกเห็นรูกลมๆไหมเนี่ย
กลมๆนี่ไงกลมๆกลมๆมันนั้นมันโบง
เนี่ยกลมไหม โอ้แบะโฮเนี่ย นั่นทำหล่นอีก ดีจริงๆวางไขควงก่อนแล้วเกาะฮาร์ดดิสก์ไว้ เกาะฮาร์ดดิสก์ไว้ เฮ้ยเดี๋ยวดิมึงจะดันลงทำไมเนี่ยอย่าเพิ่งดันลง เนี่ยเกาะเอาไว้ เอาอีกแล้ว
นี่ก็เหมือนตอนนั้นแหละลูดเข้าวุ๊บ ชิบหาย
พี่บอกให้ดึงออก
วุ๊บ ดึงเป็นไงเลือดเลยทีนี้
เดี๋ยวนะ รู ทีนี้ก็ ใส่ตรงนี้ด้านข้าง นี่2รู นี่แล้วตอนนี้ ขันมันจะมีรู นี่รู2รูรูนี่นะรูบนกับรูล่างขันรูบนก่อน ทีนี้ค่อยขันรูล่าง
ใช่
ไม่ใช่
พี่นอนสบายแล้วทีนี้เย็น เย็น just
เย็นก็เฮียละร้อนยิบหายแล้วเนี่ย
เปิดหน้าต่าง
ร้อนขนาดไหนก็เอาเนี่ย เหล็กข้างบนน่ะเย็นชื้น เปิดพัดลมหน่อยดิเปิดเป่าอากาศ